ลักษณะอากาศประเทศไทยของวันที่ 18 มิถุนายน 2567 จากแผนที่อากาศวันที่ 17 มิถุนายน 2567 เวลา 19 นาฬิการ่องความกดอากาศต่ำจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมตอนล่างของประเทศจีนเป็นแนวไปทางทิศใต้ผ่านนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและด้านตะวันออกของภาคกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งแห่งภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งแห่ง140ของพื้นที่ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ขวามเร็ว 5-10 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งแห่ง130ของพื้นที่ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 นอตและมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งแห่ง120ของพื้นที่และมีฝนตกบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งแห่ง120ของพื้นที่ลมฝ่ายตะวันตกขวามเร็ว 5-15 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอต